สวัสดีครับ เพื่อนๆทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube Channel นะครับ วันนี้ก็ มีเวลาว่างนิดหน่อยนะครับ ก็จะมาทำคอนเทนต์เล็กๆนะครับ เกี่ยวกับการใช้งาน ไดโอด และฟิวส์ รวมทั้ง เจ้ารีเลย์นะครับ ร่วมกันนะฮะเรานำไดโอดมาใช้รวมกับประยุกต์ใช้รวมกับฟิวส์กับรีเลย์เราจะใช้งานกันยังไงนะครับ ก็ผมจะทำคอนเทนต์นี้ออกมาก็คือเอาให้เข้าใจกันง่ายๆนิดนึงเนาะ นะฮะเอาเข้าใจไม่ยากนะฮะไดโอดก็คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชนิดหนึ่งนะฮะก็จะเป็นตัว อิเล็กทรอนิกส์ชนิดหนึ่ง ที่ บังคับ ให้กระแสไฟฟ้าเดินทางเดียว นะฮะเดินทางเดียวก็คือตามลักษณะนี้นะฮะ ก็คือ มีทิศทางระหว่าง anode กับ cathode หรือว่าขั้วบวกและขั้วลบนะฮะก็คือกระแสบวกก็จะไหลตาม ทางลูกศร นะฮะถ้ากระแสลบก็จะไหลย้อนทางลูกศรมานะครับ ดังนั้นเราก็เลยนำเจ้าไดโอดตัวนี้มาประยุกต์นะฮะควบคุมอุปกรณ์อย่างอื่นด้วยนะฮะ อย่างแรกก็ผมก็จะทำมานะฮะอันนี้ผมก็ประกอบไปแล้วนะฮะจะใช้งานร่วมกับฟิวส์ครับฟิวส์ตัวนี้เป็นฟิวส์หลอดแก้ว ผมก็จะเอาไดโอดเนี่ยนะฮะ ไดโอดตัวเนี้ยไดโอด80 มิลตัวเนี้ย มาเป็นไดโอดบายพาสนะฮะไดโอดบายพาสคืออะไรก็คือไดโอดที่กำหนดทิศทางให้เมื่อเราคีบขั้วแบตเตอรี่ผิดด้านนะฮะมันจะทำให้ กระแสวิ่งมา ช็อตกันอยู่ตรงฟิวส์ทำให้ฟิวส์ขาด นะทำให้ฟิวส์ขาด เมื่อฟิวส์ขาดก็จะตัดวงจรของกระแสไฟฟ้าออกนะครับ ก็เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยดีกว่านะฮะอันนี้ผมก็จะต่อเข้ากับ switching manual นะฮะ12 โวลต์ นะฮะ เดี๋ยวขออนุญาต ใส่ปากคีบนิดนึง ผมจะกำหนดด้านที่มีฟิวส์เป็นขั้วบวกนะครับ ด้านที่มีฟิวส์เป็นไฟบวก นะฮะผมก็จะเอา หางตาปากคีบไฟบวกนะครับ เข้าไปใส่ไว้ ด้านที่ไม่มีฟิวส์ผมกำหนดเป็นขั้วลบ นะครับ เสร็จแล้วอันนี้เป็นฟิวส์หลอดแก้วนะครับ ผมจะใส่ไว้หลอดเดียวก่อน นะฮะถ้าเราคีบขั้วแบตเตอรี่ถูกต้องนะครับ จะมีหลอด LED สว่างขึ้น นะครับ นี่คือคีบขั้วแบตเตอรี่ถูกต้องนะครับหลอดก็จะสว่างขึ้น นะฮะ แต่ถ้าเราคีบขั้วผิดล่ะนะฮะ ถ้าเราคีบขั้วผิด นะฮะ ฟิวส์ขาดไฟแดงแดงขึ้นนะครับ อันนี้คือฟิวส์ขาดไปแล้วนะฮะฟิวส์ขาดไปแล้ว ฟิวส์ขาดปุ๊บก็ตัดวงจรแล้วก็ไม่มีกระแสไฟฟ้าย้อนเข้าคอย switching แล้วครับ นะฮะนี่คือฟิวส์ นี่คือคีบขั้วผิด นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนฟิวส์ นะทำให้ดูอีกรอบนะฮะ วิธีการต่อง่ายๆครับ นะ ปึ๊บ นะฮะผมใส่ฟิวส์เข้าไป ผมคีบแบบถูกขั้ว นะฮะไฟสีน้ำเงินติดนะฮะไฟสีฟ้านี้ติดนะครับแต่ถ้าผมคีบแบบผิดขั้ว นะฮะ ไดโอดจะนำพากระแส พอผิดขั้วปุ๊บฝั่งนี้จะกลายเป็นบวกฝั่งนี้จะกลายเป็นลบก็จะนำพาบวกเนี่ย มาช็อตตรงนี้นะฮะแล้วเวลาเราคีบถูกขั้วไดโอดมัน บังคับกระแสเดินทางเดียวอยู่แล้วกระแสก็ไม่สามารถไหลมาชนตรงนี้ได้ถ้าเราคีบถูกแต่ถ้าเราคีบผิดปุ๊บก็คือขาด ไฟก็แดงขึ้น นี่คือการบายพาส ใช้ไดโอดบายพาส ร่วมกับฟิวส์แบบง่ายๆนะครับแบบง่ายๆนะฮะ จะทำให้ฟิวส์ขาดไป นะฮะ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนนะครับผมจะเปลี่ยนเป็นระบบรีเลย์แทน ทีนี้ นะฮะอันนี้ผมก็ต่อไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นวงจรของ รีเลย์นะฮะการต่อรีเลย์นะครับผมก็จะใช้ เหมือนกันครับก็คือ ไดโอดนะฮะไดโอด บังคับ ขั้วของรีเลย์บังคับขาของรีเลย์ให้ขานี้เป็นไฟบวก นะขานี้เป็นไฟลบนะฮะก็คือกำหนด ขั้วให้ขาของรีเลย์นะฮะทีนี้ เรามาดูครับถ้าเราคีบขั้วถูกต้องนะครับ เราคีบขั้วถูกต้องปุ๊บเหมือนเดิมครับไฟสีฟ้าสว่างขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราคีบขั้วผิด นะฮะ นะครับ เห็นไหมฮะรีเลย์ก็จะตัดนะครับรีเลย์ก็จะตัด เราก็มาดูกัน เมื่อรีเลย์ตัดแล้วเนี่ย สิ่งที่ มันไม่มีคือนะฮะ ผมวัดตรงนี้ก่อนนะฮะ มีไฟ12โวลต์นะครับแต่ถ้าผมมาวัดตรงนี้ นะฮะ ผมมาวัดตรงนี้ ตรงนี้จะไม่มีนะครับ ตรงนี้จะไม่มีไฟเพราะว่ารีเลย์มันได้ตัดไปแล้วนะครับรีเลย์มันได้ตัดไปแล้วเนื่องจากว่าเราคีบผิดขั้วนะครับเราคีบผิดขั้วนะฮะจากปกติตรงนี้เป็นลบนะฮะแต่เราไปคีบผิดเป็นบวกนะฮะตรงนี้เป็นบวกเราไปคีบผิดเป็นลบปุ๊บเนี่ยบวกมันก็จ่ายเข้ามาให้รีเลย์นะครับรีเลย์ก็ทำการตัดไฟ นะฮะรีเลย์ก็ทำการตัดไฟ นะตัดไฟให้เรา นะก็ทำให้ไฟตัวนี้ไม่สว่าง นะเพราะว่ารีเลย์ได้ตัดไฟออกไปแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ ไฟแดงขึ้นเห็นไหมฮะ ได้ยินเสียงรีเลย์นะครับถ้าเราคีบถูกขั้ว นะฮะคีบถูกขั้ว จะวางไงดี ผมเลื่อนนี้ขึ้นไปหน่อยแล้วกัน จะได้เห็นจอมิเตอร์เนาะ นะครับ นะ ด้านนี้ลบนะครับด้านนี้บวก นะฮะเห็นไหมฮะไฟมาปกตินะฮะ12โวลต์ นะฮะ ทีนี้ ลองคีบผิดขั้ว ผมปลดละเหลือศูนย์ ปุ๊บ เห็นไหมฮะ ไฟไม่ข้ามมานะครับเพราะว่ารีเลย์มันตัดวงจรไปแล้ว นะฮะแต่แล้วถ้าเรามาวัดตรงนี้ปุ๊บเนี่ย นะมันก็จะมีไฟปกติเลย นะครับ นะเพราะว่าไฟมันมาสิ้นสุดแค่รีเลย์ นะฮะ อันนี้ก็คือการใช้รีเลย์ร่วมกับ ไดโอดนะครับร่วมกับไดโอดนะฮะซึ่งเมื่อกี้เนี่ยตอนที่ผมใช้ฟิวส์มันจะมีรีเลย์ตัวหนึ่งที่เป็นมันจะมีไดโอดตัวหนึ่งเป็น ไดโอดบายพาสนะครับไดโอด2ขานะครับผมบายพาสเพื่อให้ ลบกับบวกวิ่งมาชนกันเมื่อคีบขั้วผิดแต่พอใส่รีเลย์ปุ๊บผมก็ไม่จำเป็นต้องใช้แต่ผมก็จะใช้ไฟเลี้ยงตรงนี้ นะฮะไฟเลี้ยงมาจากแบตเตอรี่นะฮะแต่การใช้อุปกรณ์พวกนี้นะครับก็คือมันก็จะมีข้อจำกัดตามสเปคของตัวอุปกรณ์นะครับตรงนี้ก็บอกไว้ก่อนนะฮะก็ลองไปศึกษาเพิ่มกันดูว่าอุปกรณ์พวกนี้สเปคตัวนี้เท่านี้จะใช้ เอามาทำอะไรได้บ้างนะฮะอันนี้ก็คือผมเอามาประยุกต์ให้ดูว่าการใช้งานร่วมกันนะการใช้งานร่วมกัน นะครับ การนำเอามาใช้งานร่วมกัน นะฮะส่วนเพื่อนๆจะเอาไปประยุกต์เพื่อให้ ใช้งานเกิดประโยชน์กับอุปกรณ์ใดๆอันนี้แล้วแต่นะครับอันนี้แล้วแต่ผมไม่ได้บอกว่าจะต้องเอาไปใช้กับอุปกรณ์ตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้นเท่านั้นนะฮะมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะประยุกต์เอาไปใช้กับอะไร เดี๋ยวผมจะทำแบบ เอา รีเลย์2ตัว นะฮะ รีเลย์2ตัว มาอยู่ทั้ง Channel บวกและ Channel ลบ นะฮะChannel บวกและ Channel ลบนะฮะเพื่อนๆรู้จักรางรถไฟไหมฮะ เราจะมาทำรางรถไฟกัน นะฮะเดี๋ยวสักครู่นะฮะเดี๋ยวผม ขออนุญาตสลับสับเปลี่ยนอุปกรณ์นิดนึงก่อน นะครับมาดูกันต่ออันนี้ผมสลับ อุปกรณ์ออกไปหมดละนะครับผมใส่เป็นรีเลย์2ตัวแต่รีเลย์ที่ผมใส่เนี่ย มันจะเป็นรีเลย์5ขานะครับ มันจะเป็นรีเลย์5ขา2 contact นะ รีเลย์5ขา2 contact นะฮะมันจะจ่ายเข้าที่ขาที่ตรงกลางนะฮะ ขานี้นะครับหรือขานี้นะฮะขึ้นอยู่กับเรา ควบคุม กระแส ที่จะไปจ่ายเลี้ยงรีเลย์ ว่าจะควบคุมอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมมา ลองให้ดูนะครับ คีบขั้วแบตถูกต้องนะฮะ ไฟขึ้นสีฟ้านะครับ คีบขั้วแบตถูกต้องไฟขึ้นสีฟ้านั่นหมายถึงว่า ตัว LED ตัวนี้มันก็ทำมันก็เป็นเขาเรียกว่า มันก็เป็น เหมือนไดโอดนะฮะ มันทำงานอยู่ เป็นขั้วของมันแล้วบวกลบนะฮะขั้วบวกขั้วลบนะครับ อันนี้คือเราคีบถูกขั้วนะครับ เสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะคีบผิดขั้วให้ดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ปั๊บเห็นไหมครับว่า คีบผิดขั้ว input ตรงเนี้ย terminal ตรง terminal ตัวเนี้ยผิด แต่ทำไมไฟสีฟ้าติด นะฮะแต่ทำไมไฟสีฟ้าติดนะก็เนื่องจากว่าไอ้รีเลย์ตัวเนี้ยมันสลับ เหมือนเราสับรางรถไฟครับสลับรางรถไฟให้ นะฮะ ให้ไฟจ่ายออกมา ถูกทิศทาง นะครับ นะฮะไม่ว่าจะคีบผิด นะฮะ อันนี้คีบถูกนะฮะไม่ว่าจะคีบขั้วถูก หรือคีบขั้วผิด ก็ใช้งานได้หมดนะฮะ อันนี้ผมเอามาให้ดูไว้เป็นแนวทาง นะครับวิธีการต่อก็คือเราก็แค่ ใส่ไดโอดควบคุม ควบคุมการทำงานของ รีเลย์ นะฮะถ้าต่อผิดปุ๊บ กระแสไฟเข้ามานะฮะทำให้ขดลวดทำงานก็ดึงรีเลย์ให้เปิด นะครับแต่ถ้าต่อถูกนะฮะรีเลย์ไม่เปิดนะฮะมันก็จะแตะอยู่อีกขาหนึ่งที่เราใช้งานอยู่ นะฮะแค่นั้นเองครับมันไม่ได้มีอะไรยากนะฮะอยู่ที่เราจะเอาไปประยุกต์ใช้งานว่าเราจะไปใช้งานกับอะไร นะครับตัวนี้ ผมเป็นคนที่ทำตู้เชื่อมโมผมก็ไม่ได้บอกว่าอุปกรณ์ชุดนี้เอาไปใช้กับตู้เชื่อมโมไม่นะฮะไม่จำเป็นเสมอไปนะครับอุปกรณ์ตัวนี้เอาไปใช้กับ switching นะก็ไม่ใช่ครับ นะฮะก็คือมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาไปประยุกต์ใช้งานกับอะไรนะฮะเราก็ไปดูสเปคของมันว่า นะฮะมันเหมาะสมไหมที่เราจะไปใช้งานกับอุปกรณ์ตัวนั้นๆอุปกรณ์ ชนิดนั้นๆนะฮะอย่างตัวเนี้ย รีเลย์ตัวเนี้ย12โวลต์80แอมป์นะฮะเราเอาไปใช้อะไรได้บ้างเราเอาไปทำอะไรได้บ้างเมื่อเราเอามาประยุกต์รวมกับไดโอดเราจะสามารถเอาไปควบคุมอะไรได้บ้างตัวเนี้ย เราลองพิจารณาดูลองจินตนาการดูนะผมเอาง่ายๆลองจินตนาการดูว่า เราจะเอาไปใช้ทำอะไรนะครับตัวนี้ก็คือผลพวงมันเริ่มมาจากที่ เราใช้งาน เจ้าไดโอด นะเราใช้งานเจ้าไดโอด แล้ว เราต่อยอดไปหา ฟิวส์ นะฮะต่อยอดไปหา รีเลย์ นะครับฟิวส์เนี่ยอย่างฟิวส์ตัวเนี้ยนะฮะบางคนบอกว่า ผมหาฟิวส์ค่าสูงๆไม่ได้ นะฮะสมมติฟิวส์ตัวเนี้ยผมก็ไปซื้อฟิวส์50 แอมป์ 50 แอมป์มา ฟิวส์ตัวนี้รางมันขนานฟิวส์ นะฮะเราสามารถ ใส่50 แอมป์2ตัวเป็นเท่าไหร่ นะ100 แอมป์ นะฮะ100 แอมป์แต่มันขาดจริงมันอาจจะไม่ถึง100 แอมป์แต่มันก็สูงได้เท่าที่เราต้องการ นะฮะเราอาจจะเอา30 แอมป์2ตัวขนานกัน นะเราอาจจะเอา20 แอมป์2ตัวขนานกัน มันได้หมดแหละครับมันอยู่ที่เราจะไปประยุกต์ใช้งาน นะฮะมันอยู่ที่เราจะไปประยุกต์ใช้งานลองจินตนาการดู ลองวิเคราะห์ดูนะฮะว่า ทำแบบนี้เราไปใช้ได้ไหม นะฮะ แล้วก็วิเคราะห์ดูแล้วยังคาใจทดลองเลยครับ ทดลองอย่างเงี้ยผมก็ทดลองเนี่ยผมทดลองเนี่ย สลับเลนเฮ้ยมันน่าจะสลับได้ว่ะเฮ้ยอย่างเงี้ยเนี่ยอ้าว นะ คีบผิดคีบถูกเนี่ย คีบผิด คีบถูกไฟแดง LED สีแดงไม่สว่าง นะฮะคีบผิด LED สีแดงสว่างแค่นี้ครับ เนี่ยฮะมันอยู่ที่เราประยุกต์ใช้งาน เมื่อเราประยุกต์ใช้งานเราก็สามารถเอาไปต่อยอดทำอย่างอื่นได้อีกมากมายนะครับ ตรงนี้แล้ว ผมก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ นะฮะอันนี้ก็ไดโอด fast ก็เมื่อก่อนคิดจะใส่เหมือนกันแต่เดี๋ยวไม่ได้ใช้ฮะ อันนี้ไดโอดของพวก switching ฮะเป็น Schottky diode 3ขานะฮะ30 แอมป์600 โวลต์นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น Schottky diode 2ขานะครับ ตัวนี้ จะเป็น 80 แอมป์ นะฮะตัวเดียวเนี่ย 80 แอมป์ผมเอามาทำไดโอดบายพาสนะฮะไดโอดบายพาสก็คือบังคับทิศทางของกระแสให้ไปชนกันเพื่อให้ฟิวส์มันขาด นะฮะ โอเคนะครับเนี่ยฟิวส์เนี่ยยกตัวอย่างนะฟิวส์ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ย60 แอมป์นะครับ เนี่ยเรามาประยุกต์ใส่ได้ครับได้หมดครับ60 แอมป์นะฮะฟิวส์เสียบเนี่ย40 แอมป์นะครับฟิวส์เสียบแบบนี้มันก็จะมี ช็อกเก็ตฟิวส์ของมันอีกอย่างหนึ่ง นะฮะซึ่ง จะทำให้เราใช้งานง่าย ๆนะครับ นะฮะมันมีช็อกเก็ตขายนะฮะผมไม่รู้ผมเอาไว้ตรงไหนเนี่ยถ้าหาเจอนี่ผมจะเอามาให้ดูสักหน่อย ไม่รู้ว่าไปไว้ตรงไหนละ เจอแล้วเจอละเนี่ย นี่ฮะ เนี่ยฮะเป็นช็อกเก็ตมัน เราก็แค่เสียบตัวนี้เข้าไป นะฮะมันก็จะมีขาเสียบของมันเสียบเข้าไป นะฮะ อันนี้ขามันโดนดัด มันเสียบได้สุดแหละครับ เดี๋ยวผมเสียบแค่นี้มันดึงออกยาก นะฮะเนี่ยฮะ เอาอุปกรณ์ต่างพวกนี้มาประยุกต์งานการใช้งานได้ง่าย ๆ ครับ ก็ยังไงก็ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้แล้วกันเนาะเพราะว่าก็ไม่มีอะไรแล้วก็มี ไดโอดมีรีเลย์แค่นี้แหละมีฟิวส์นะฮะง่ายๆนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับคนที่รับชมทาง YouTube ก็ฝากกด ติดตามกด Subscribe นะฮะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับ นานๆจะทำคลิปที่มีสาระดีๆ มีประโยชน์มาให้รับชมกันนะครับ ขอบคุณครับ